เชิญเข้ามานั่งนะครับ เข้ามานั่งให้เต็มเลยครับ เพราะว่าท่านที่ผมกล่าวนามมานี้ท่านอาจจะไม่ได้มา เพียงแต่ท่านบริจาคร่วมกฐินเข้ามา ขออนุญาตเรียนเชิญท่านเข้ามานั่งเลยให้เต็มเลย เข้ามานั่งเลยครับ ให้งดงามเลยครับ เข้ามานั่งให้งดงามเลย ครับ ที่ผมได้นำเรียนไปนี้เป็นรายชื่อท่านบริจาคร่วมเข้ามาเป็นเจ้าภาพ เชิญ ครับ ครับ ได้ครับ ขอเชิญทุกท่านประนมมือครับ เชิญทุกท่านประนมมือ เพื่อจะได้ไหว้พระสมาทานศีลตามลำดับนะครับ
ไม่ อย่าไปติด ประมาณนั้น เดี๋ยวเผื่อท่านย่างไปย่างมาแถวเนี้ยของ อันนี้ได้อยู่ค่ะ ได้
ครับ มีบัตร มี คุณกิษณา
ขอบคุณค่ะพ่อ
เดี๋ยวกราบหลวงพ่อก่อน
เชิญทุกท่านประนมมือนะครับ ครับ ลำดับต่อไป ครับ เชิญท่านเข้าสู่ที่นั่งให้งดงามเรียบร้อยเลยนะครับ เพื่อจะได้น้อมทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใส โปรดเชิญทุกท่านพร้อมกันเชิญกราบ เชิญกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi.
สามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มา ยังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจา มา ทุติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจา มา ตาติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนัสสห ปัญจศีลานิยาจา มา
ศีล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณกัมมนานิพิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ อามะพันเต กับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับก่อนที่จะเรียนเชิญท่านประธานกฐินคุณแม่พิศนานันทนานาทีเป็นผู้นำกล่าวคำถวายกับผมจะได้กล่าว ชุมนุมเทวดาเพื่อเป็นเรียนกล่าวเรียนเชิญเทวดาทั้งหลายมาร่วมถวายกฐินด้วยนะครับ สมันตาจักวาเรสุอัตระกัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังโมนิรายัสสะ สุนันตุสักขโมกดัง สักเคกาเมจารูเป กิริสิขร ตเตจันทลิเค วิมาเน ดีเปรัตเท จะคาเม ตรุวนาคาเนเคหวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเดวา ชลทลวิสเมยขคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาตวเมสุนันตุ พุทธทัสนกาโลอายัมปดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปดันตา สังฆปริโยปาสนกาโล อายัมปดันตา ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่พิศนา นันทนานาที ท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายขอเชิญคุณแม่พากล่าวนโมก่อนนะครับเรียนเชิญครับผม ไม่เลยครับ มีไมค์ไหมครับ มีไมค์หรือยังครับ
นี่ไมค์ตรงนี้นะส่งต่อส่งต่อส่งไมค์ต่อก็ได้
ขอป้าขึ้นไปนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยัง ปันเต สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กฐินะจีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวานะ อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐรตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
แก่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
จงรับผ้าจีวรกฐิน
จงรับผ้าจีวรกฐิน
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
พร้อมกับบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวรอผ้าผืนนั้นขึ้นนะ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อน เดี๋ยวขอผ้าผืนนั้นขึ้นนะคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ผืนไหนเป็นผืนเอก
ให้เจ้าภาพขึ้นมาก่อนนะคะ
ผ้าผืนเอกเชิญผืนเอกเข้ามาครับ
ตัวทอนก็ได้
ผ้าไตรอะไรครับถึงผ้าผืนเอก
ผืนไหนเขามีสบง
อันที่พูดท่านถืออยู่ไหม อันที่เสียเอาไปสบง ไป อันยาย ขออนุญาตค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
ครูบาอาม
เชิญ
พี่ก่อนเอาตั้งด้านหน้า
วางที่ตรง
ค่ะ
บนพาน
เอามาแค่คู่เดียวค่ะเอามาแค่ผืนเดียวพอ ผืนเดียวก่อน
คือจะเชิญถวายทั้งหมดก่อนเลย
ไม่เอาเฉพาะวาง
เชิญถวายทั้งหมดก่อนเลยนะครับ
ไม่วางบนพานอันเดียว ขอภาพ
เอาบริวารทั้งหมดเข้ามาเลยเข้ามาถวาย
เอาเตรียมเข้ามากันเข้ามา
ทีนี้เชิญเลยค่ะเชิญทุกท่านเลยค่ะ
เชิญทุกท่านเข้ามาเลยครับ วางมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆครับจนครบหมดเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ผ้าไตรเข้ามาเลยครับ
เอาเข้าเลย
อาจจะขึ้นได้ แต่ละวัน
หนูต้องได้ภาพ ขอบคุณค่ะ นั่นแหละถูกแล้ว
เชิญครับเข้ามาท่านเข้ามาเลยนะครับเข้ามาถวายไปเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อหมดแล้วพระคุณเจ้าจึงจะทำสังฆกรรม
เชิญเลยค่ะ เชิญเจ้าภาพเลยค่ะ
เชิญทุกท่านครับเชิญท่านที่มีผ้าไตรครับเข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
เชิญเลยค่ะลุกได้เลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เชิญท่านที่มีผ้าไตรเข้ามาถวาย ร่วมกันถวายนะครับ
ตรงนี้หนูไลฟ์สดอยู่เลยอัดวิดีโออยู่ฝั่งนี้จะเป็นภาพนิ่ง ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับท่านใดที่มีผ้าไตรที่จะถวาย ร่วมกฐินเข้ามาถวายได้เลยนะครับ เมื่อครบทุกท่านแล้วพระคุณเจ้าท่านจะทำพิธีสังฆกรรม นะครับ จากนั้นถึงจะเป็นการถวายใบ บริวารและจตุปัจจัย ครับรออย่าเพิ่งนับเงินนะครับให้ท่าน
ภรรยาด้วยใช่ปะ
ท่านใดมีผ้า ไตรที่จะถวายเข้ามานะครับ เมื่อครบแล้วพระคุณเจ้าท่านจะได้ประกอบพิธีสังฆกรรมไปตามลำดับ
ไม่จ่อยเข้ากลางเลย
ครบแล้วนะครับครบเงินครบแล้วนะครับกฐินครบแล้วก็เชิญ ในลำดับนี้ท่านเจ้าภาพทุกคณะท่านได้น้อมถวาย ผ้าไตร ตั้งแต่ประธานกฐินท่านถวายไตรเอกเข้ามาและถวายไตรรองเข้ามาจนครบแล้ว จากนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระคุณเจ้าท่านจะประกอบพิธีสังฆกรรมนะครับ
ไม่เป็นไร ตั้งใจนะ ห่างไปนะ วางเลย
อิทานิโคปันเต อิทังสปริวารังกฐินาตุสังสังคสากฐินาธาราระหะกะเรเยวะอุปนัง อิติเสตกะเรเอวังอุปันเนนาดุเสนากฐินาธาโร วาสังวุธานังภิกขุนังภควตาอนุญาโต เยนะอากังขมานัสสะสังคสาปัญจกปิสันติ ปนามันตจารโร Assamādānācāro gaṇabhojanaṃ yāva tattha cīvaraṃ. Yo ca tattha cīvaropādo so nesaṃ bhavissati. Catūsu pi hemanticesu māsesu cīvarakāro mahantigato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkati nu kho kaṭhinadhāraṃ udāhunākaṅkhāti.
So kho pana bhante kaṭhinadhāro bhagavatā puggalassa aṭṭhāravāseneva anuññāto naññatra puggalassa aṭṭhārā atthattaṃ hoti kaṭhinanti hi vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ attharati. Saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva aṭṭhārā. Saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi atthattaṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kasimaṃ kaṭhinadusaṃ dassāma kaṭhinaṃ attharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ nidhāpetvā sabbavidhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ attharituṃ samatto bhavissati.
Idha amhesu āyasmā buddhasaro sabbamahallako bahussuto dhammadharo vinayadharo sabrahmacārīnaṃ sandassako samadapako samuttejako sampahaṃsako bahunnaṃ ācariyo vā hutavā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ abhikoppetvā kaṭhinaṃ attharituṃ. Maññāmahamevaṃ sabbo yaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadusaṃ āyasmato buddhasārassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ attharante sabbo yaṃ saṅgho sammadeva anumodissati. Āyasmato buddhasārasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadusaṃ dātuṃ rucati vā no vā sabbasīmassa saṅghassa.
Yadi āyasmato buddhassa rassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasmassa saṅghassa vuccati. Sādhu bhante saṅgho imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsikabhikkhikāya aggahitvā āyasmato buddhassa rasseva iminā aparokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana aparokanena diyamānampi na rūhati. Tasmā taṃ idāni yatti dutiyena dhammena akuppena dānārahena āyasmato buddhassa rassa demāti kammasannidhānaṃ karotu.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato buddhassa rassa dadeyya kaṭhinaṃ attharituṃ, esāyāti. Suṇātu me bhante saṅgho, idaṃ saṅghassa kaṭhinadussaṃ uppannaṃ, saṅgho imaṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato buddhassa rassa neti kaṭhinaṃ attharituṃ, yassāyasmato khamati imassa kaṭhinadusssassa āyasmato buddhassa rassa dānaṃ kaṭhinaṃ ตุงโส ตุนหัสสะยาสนังกมติโส ภาสยะดินังอิดังสังเคนะกตินาตุสังอายสมโตพุทธสรสะกาทินังอันทริตุงธรรมติสังฆสะตัสมาตุนหิ เอวเมตังธารยามิ
<coughs> บริวาร มีสายสิญจน์ก็โยงมาสิ บริวารทุกอย่างที่นู่น
ครับต่อไปจะเป็นการ ถวาย
อ้อมอ้อม
บริวารกฐินนะครับเชิญ
อ้อมแล้วไป
ได้เชิญโยมได้สายสิญจน์เข้ามาให้ท่านประธานกฐินได้ หรือผู้แทนท่านยกถวายพระคุณเจ้า
เข้ามาเลยเอาเข้าเอามาเลย
เข้ามาเลยครับ โยมได้สายสิญจน์แล้วเข้ามาเลยเข้ามาด้านในเลย ท่านจะได้ถวายหมายความว่า
เอาหลวมๆ
ไม่ได้ยกของมาถวายแต่เอาได้สายสิญจน์โยงเข้ามา เพื่อจะได้น้อมถวาย ขอเชิญครับผู้แทนของคณะท่านเจ้าภาพ
พันเสาพันเสา พี่โป่ง พี่โป่งครบอ้อยบนนี้ไหม ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ
ครับเข้าไปตรงกลางเลยครับเข้าไปตรงกลางให้ท่านยกได้สายสิญจน์ถวายพระ หมายความว่าไม่ได้ยกสิ่งของเข้ามาเพียงแต่ยกได้สายสิญจน์ถวายแทนเท่านั้นเองนะครับเชิญเข้ามาครับท่านหนึ่งเข้ามายกถวายหลวงพ่อท่านอาจารย์แป๊ะนะครับเชิญ เชิญครับท่านคนที่ตรงกลาง คุณเทพใช่ไหมครับคุณเทพคุณเทพยกถวายได้สายสิญจน์เลยครับหมายความว่าเอาได้สายสิญจน์แทน ไม่มีสิ่งของนะครับพวกเราได้ถวายร่วมกันหมดแล้วนะครับอนุโมทามิ สาธุตอนนี้ได้ถวาย บริวารกฐินเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ เชิญคณะกรรมการการเงินผู้เป็นกรรมการกลาง คุณวิภาวัฒน์อัจฉีจรและคณะเข้ามาที่ศาลา เพื่อจะได้รวบเงินต่างๆเพื่อจะได้รวบยอดปัจจัยต่างๆนับเงินได้เลยนะครับตอนนี้ แต่ละกองนับเงินยับเรียบร้อยเขียนใส่กระดาษ เขียนใส่กระดาษว่ายอดของตัวเองเท่าใด มอบให้แก่กรรมการกลางกรรมการกลางมันอยู่ตรงกลางศาลานะครับท่านกรรมการเงินนะครับกรรมการเงินเข้ามานั่งเลยกองใหญ่ของท่านประธานกฐินลำดับที่1กองที่2ที่3ต่อไปนะ เพื่อรวบรวมยอดออกมาให้ได้เพื่อได้น้อมถวายพระคุณเจ้าท่านจะได้อนุโมทนาให้พร เชิญนะครับคณะ กรรมการกลางนะครับท่านคุณนิธารัตน์และคณะกรรมการการเงินเข้ามารับเงินจากกองต่างๆเพื่อรวบรวมยอดออกมา รวบรวมเงินรวบรวมยอดออกมา เพื่อน้อมถวายพระคุณเจ้านะครับนี่คือสุดยอดแล้วนะครับยอดสุดท้าย <laughs> คือยอดสุดท้ายมาอยู่ตรงกลางเลยครับกรรมการการเงินมารับเงิน จากคณะ ต้นเงินอันดับที่1ที่2ที่3ไปเรื่อยๆแล้วก็รวมยอดออกมาให้ได้ นะครับทำหน้าที่ของท่านให้สมบูรณ์นะครับ
ค่ะขออนุญาตเพิ่มเติมรายชื่อค่ะแต่ว่ายอดเงินไปที่กองกลางกันแล้วนะคะสำหรับรายชื่อที่ยังไม่ได้ประกาศอนุโมทนา รายนามของคุณวิมลรัตน์ไกรสอนศิลป์ค่ะ ร่วมถวายปัจจัย500 บาทค่ะนางสาวนันทพัฒน์แก้วเกิด200 บาทคุณครูเครือวัน มา